สนใจปาเจโร่สปอร์ตแต่ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดี หรือแต่งแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ชญาภาปาเจโร่พาดูในรุ่น GT Plus นะคะ แต่งเตรียมส่งมอบด้วยโปร 59,900 บาท ด้านหน้า แต่งหล่อด้วยโลโก้ฝากระโปรงสีดำ ตัดสีตัวรถ กระจังหน้า wrap สีดำ ครอบตัว C สีดำ บวกกับชุดแต่งทรงสปอร์ตที่มาพร้อมไฟ LED ซ้ายขวา สวยสุดๆ หล่อเท่นะคะ ด้านข้างคันนี้ลูกค้าเลือกแต่งแม็กดำใส่เพิ่มซุ้มล้อสีดำนะคะ เด่นชัด wrap สีหลังคา ครึ่งคันยาวครีบฉลามถึงสปอยเลอร์เลยค่ะ ติดกันศาสตร์ฟิล์ม 80% ถ้ามืดไปลดเป็น 60% ได้นะคะ
เบ้ามือจับกันรอย
ไม่หมดติดกับประตูซ้ายขวา ชอบแบบนี้แคปคันนี้ส่งมาได้เลยนะคะ ปิดจบด้านท้ายอย่างลงตัวชุดแต่งชิ้นท้ายดีไซน์สปอร์ตนะคะ พร้อมครอบมือจับฝาท้ายสปอร์ตที่ทางเราจัดให้
เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ส่งรถทั่วไทยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกเงื่อนไขโปรโมชั่นนี้ได้นะคะ ย้ำอีกทีดาวเริ่มต้นเพียง 59,900 บาทเท่านั้น ก็เป็นเจ้าของ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ แต่งหนักๆ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ครั้งหน้าเอ็มจะพาไปดูรถรุ่นไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มนิดนึงนะคะ แล้วเจอกับเอ็มใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ